โอเคครับ ก็วันนี้ก็ด่วนๆนะครับเอ่อเป็น request มานะครับ เรื่องเกี่ยวกับเอ่อการสอบสยนะครับ แนวทางการตอบคำถามเลื่อนระดับ ก็ ก่อนอื่นนะครับ ก็ต้องขอบคุณข้อมูลจากหลากหลายเว็บบอร์ดก่อนนะครับ ว่าพอเราเราก็เองเราเองก็อาจจะไม่ได้ รับทราบว่าเออมันมีคำถามชุดคำถามอะไรบ้างที่เกี่ยวข้องกับโครงสร้างเหล็ก ก็เลยลองไปไล่ดูว่าเออมันมีมันมีเยอะไหมนะครับ ลอง search ดูมีที่ไหนระบุออกมาที่เกี่ยวข้องกับเป็นโครงสร้างเหล็กเนี่ยเราก็พยายามรวบรวมมาแล้วก็จัดหมวดหมู่ใหม่นะครับ เพื่อที่จะทำให้มันเกิดการเรียบเรียงที่ค่อนข้างง่ายขึ้นนะครับ แต่ว่าหลายคำถามเนี่ยก็เป็นคำถามที่น่าสนใจนะครับ แล้วมันก็จะมีความรู้อะไรที่แทรกๆอยู่ที่อยากที่จะ ให้ทุกท่านนะครับได้ได้ลองดูว่าเออมันมีมันมีแนวทางการตอบยังไงนะครับ แต่ว่านอกเหนือจากคำตอบที่ที่เราน่าจะตอบเวลาท่านท่าน อาจารย์หรือที่ปรึกษาเนี่ยมาสอบถามนะครับในเบื้องลึกมันยังมี ชุดความรู้อะไรบางอย่างที่ประกอบเข้ามาด้วยนะครับ ก็เลยอยากที่จะนำเสนอเพิ่มเติมนะครับ ในส่วนแรกนะครับคำถามแรกๆคำถามทั้งหมดเนี่ยมันจะตกแล้วประมาณสัก ยี่สิบข้อเท่าที่เราเจอมานะครับ เราก็เลยจัดกลุ่มออกมากลุ่มแรกเป็นกลุ่มที่เกี่ยวข้องกับ Steel Material นะครับ ซึ่งเป็น ประเด็นที่วิศวกรโยธาอาจจะ ไม่ค่อยทราบนะเท่าไหร่นะครับ ก็เริ่มต้นคำถามแรกก่อนนะครับ ความเค้นความเครียด อธิบายกราฟดังรูปนะครับ กราฟนี้เราก็ไปเอามาจาก ในเว็บไซต์บางเว็บไซต์นะครับ ว่ามันหมายความว่ายังไงบ้างนะครับ คิดว่าหลายท่านอาจจะพอที่จะจำกันได้ แกนตั้งนะครับ เป็นความเค้น แกนนอนเป็นความเครียด ความเค้นขออนุญาตใช้ภาษาอังกฤษนับจากนี้เลยนะครับ ว่า stress บางครั้งเรียกว่าหน่วยแรง หน่วยแรงหมายถึงเป็นแรงต่อหน่วยพื้นที่นะครับ ความเครียด บางครั้งนะครับอาจจะสื่อไปถึง elongation แต่มันไม่ใช่ elongation แต่มันเป็นนัยยะที่เกี่ยวข้องกับ ความการที่มันเสียรูปนะครับ ต่อความยาวเดิมนะครับ เอาแกนตั้งมานะครับพลอตควบคู่ไปกับแกนนอนนะครับเเราก็พอที่จะเห็นความสัมพันธ์อันหนึ่งนะครับ ซึ่งถ้าเรามองดูนะครับในช่วงแรกนะครับ ตั้งแต่จุดตัดของแกนตั้งกับแกนนอนคือจุดศูนย์ศูนย์เนี่ยแล้วมันจะเกิดเป็นลักษณะเฉียงขึ้นไปเป็น linear นะครับ ช่วงนี้เราจะเรียกมันว่าช่วง elastic คำว่า elastic นะครับ คือมันมีลักษณะที่ภาษาไทยอีกอันหนึ่งอาจจะเรียกว่ายืดหยุ่นนะครับคำว่ายืดหยุ่นก็คือเวลาเราดึงหรือเวลาเรากดมันนะครับ มันจะหยุ่น มันจะยืดได้ มันจะหยุ่นได้ มันพอเวลาเรา apply แรงเข้าไปนะครับ แรงที่ใส่ไปเพิ่มขึ้น มันจะไปสะท้อนกับการเสียรูปที่เพิ่มขึ้นนะครับ และถ้าเกิดเอาแรงออกไอ้สิ่งที่เรายืดมันสิ่งที่เรากดมันบี้มัน มันก็จะกลับคืนสู่สภาพเดิมนะครับ ลักษณะแบบนี้เราเรียกมันว่าเป็นลักษณะที่เป็นยืดหยุ่นหรือพลาสติก แต่เมื่อเลยจุด A นะครับที่เราเรียกว่าจุดคลากไปแล้วเนี่ยนะครับพฤติกรรมมันจะไม่มีลักษณะเป็นเส้นตรงไม่ linear อีกต่อไปนะครับ มันจะมีลักษณะที่เป็นเส้นโค้ง หรืออีกนัยหนึ่งคือความสัมพันธ์ระหว่างแกนตั้งกับแกนนอนแกนนอนมันมันไม่สัมพันธ์ในเชิงเส้นละนะครับ คือดึงเยอะมันอาจจะยืดเยอะมากนะครับ ซึ่งส่งผลทำให้พฤติกรรมเนี่ยมันจะเปลี่ยนจากลักษณะที่เรียกว่า elastic หรือว่ายืดหยุ่น เป็นลักษณะที่เรียกว่าพลาสติกนะครับ คือหรืออาจจะเรียกว่า inelastic ก็ได้นะครับ แต่ในความหมายของคำว่าพลาสติกคือมันมีลักษณะที่เราแทบไม่ใส่แรงเพิ่มขึ้นเลย แต่มันเกิดการยืดขึ้นนะครับ เกิดการเสียรูปอย่างถาวรเกิดขึ้นนะครับเอ่ออย่างที่bullet สุดท้ายนะครับระบุไว้นะครับ หลังจากเลยจุดที่เรียกว่าจุด yield หรือว่าจุดครากนะครับกำลังนะครับที่สะท้อนแกนตั้งที่เรียกว่า stress หรือ strength หรือความเค้นเนี่ยนะครับ จุดนั้นเนี่ยเขาจะเรียกว่า yield strength หรือว่ากำลังคลาก เมื่อวัสดุเนี่ยรับแรงดึงต้องเรียนว่าเป็นแรงดึงนะครับ หรือว่าอาจจะเป็นแรงอัดก็ได้ แต่เป็นแรงอัดที่มันมีบนเงื่อนไขเงื่อนไขหนึ่งก่อนนะครับ เอาเป็นแรงดึงง่ายๆสุดละนะครับ วัสดุจะสูญเสียพฤติกรรมเชิงเส้นไปนะครับ เป็นแบบ non linear เลยจุด yield นะครับอ่ะอันนี้เป็นคำถามแรกนะครับคำถามที่สองที่ตามมาก็ลักษณะต่อเนื่องจากคำถามแรกคือจุด yield คือจุดอะไร แล้วช่วงกราฟที่เป็นเส้นตรงหรือช่วง elastic มีความสำคัญยังไง จริง ๆ แล้วอธิบายไปในคำถามที่ หนึ่ง แล้วนะครับ ก็มีคำอธิบายเพิ่มเติมขึ้นมาอีกหน่อยนะครับ คือ yield strength หรือกำลังคลากเป็นระดับของความเค้นสูงที่สุดที่วัสดุยังคงแสดงพฤติกรรม elastic หรือยืดหยุ่นไม่เกิดการเสียรูปถาวร เอาแรงออกแล้วกลับสู่สภาพ original state ของมันได้นะครับ ทีนี้มันมีประเด็นที่อยากที่จะอธิบายเพิ่มเติมคือ เวลาเราเช็ค deflection limit นะครับการเช็ค deflection limit เนี่ยเป็นการเช็คสภาวะที่เราเรียกว่า serviceability limit หรือว่าสภาวะที่เราใช้งานโครงสร้าง แล้วเรายังไม่รู้สึกหวาดกลัว ใช้แล้วยังรู้สึกว่ามันปลอดภัยนะครับ การเช็ค deflection limit เป็นการเช็คสภาวะที่เมื่อ เรามีการ apply แรงนะครับ มีคนเดินอยู่บนโครงหลังคา มันเกิดการแอ่นตัว เมื่อเอาคนออกจากโครงหลังคา มันกลับคืนสู่สภาพเดิม แต่เมื่อคนอยู่บนโครงหลังคา แล้วคนไม่รู้สึกกลัว สภาวะนั้นเรียกว่าสภาวะที่มี serviceability limit เอ่อ serviceability ที่ดีนะครับ การเช็ค serviceability ไม่ว่าจะเป็น L ส่วน สองร้อยสี่สิบ L ส่วน สามร้อยหกสิบ สำหรับ live load สำหรับ dead load บวก live load deflection กลุ่มพวกนี้เป็นการเช็ค against สภาวะที่ยังไม่เกินจุด yield ยังไม่เกิดการเสียรูปถาวรนะครับ ยังไม่เกิดการคราก ต้องเข้าใจตรงนี้ก่อนนะครับอ่ะ ดังนั้นพฤติกรรมในช่วง elastic อันนี้อธิบายให้ฟังไปแล้วนะครับ ว่ามันมีเงื่อนไขของมันที่มันจะต้องเช็ค โดยเงื่อนไขในการเช็คคือเช็คบนเงื่อนไขที่ว่าวัสดุจะไม่เกินยิวไม่เกินการคราก ไม่เกินกำลังคราก ก็เลยไม่น่าแปลกใจครับว่าเวลาพิจารณา deflection limit นั้นจะไม่ต้องคูณ load factor เข้าไปในการพิจารณา ประกอบด้วยนะครับอ่ะอันนี้ เป็นคำถามที่สองนะครับ คำถามที่สามถัดมาอันนี้หลายท่านอาจจะไม่ทราบนะครับ พอเวลามาทำงานในกลุ่ม ที่เป็น industry ด้านโครงสร้างเหล็ก แล้วเราก็จะทราบนะครับ ก็เลยเอามาแชร์กัน ค่า elongation อยู่ตรงไหนของกราฟ stress strain คือบางท่านอาจจะไปคิดถึงว่าเออ elongation แปลว่ามันยืดออก เอ๊ะมันยืดออกจากจุด yield ไปจนถึงจุด tensile หรือเปล่า หรือว่าจากจุด yield ไปจนจุดที่มันเกิดการฉีกขาดหรือเปล่า หรือตั้งแต่จุดแรกไปจนฉีกขาด อันนี้เรามาดูกันนะครับ ว่ามันเป็นจุดไหนนะครับคำถาม จริงๆมันมีมันเป็นชุดคำถามที่มันต่อเนื่องกันนะครับ มันมีคำถามที่ สามคำถามที่ สี่ คือถ้าค่า elongation กำหนดไว้ สิบห้าเปอร์เซ็นต์สมมุติผลทดสอบได้มา สิบสองเปอร์เซ็นต์เหล็กนี้สามารถเอาไปใช้งานได้ไหมนะครับ ชุดคำถามเดียวกันเปอร์เซ็นต์การยืดของเหล็กมากดีหรือไม่ดี เพราะอะไรนะครับ มาเคลียร์กันก่อนเรื่องของ elongation นะครับ elongation สะท้อนความสามารถในการยืดของวัสดุเมื่อมันรับแรงดึงนะครับ เวลาเราเอาเอ่อเหล็กแผ่นนะครับ ไปทำการดึงนะครับ เราจะต้องตัดให้เป็นคูปอง ลักษณะคล้ายๆกับรูปที่ปรากฏในรูปซ้ายมือสุดนะครับ เราเอาชิ้นนี้ไปดึงนะครับ แกนตั้งเราพอที่จะประมาณการได้จากแรงดึงหารด้วยพื้นที่หน้าตัดของมัน ส่วนแกนนอนนะครับ หาได้จากระยะการยืดต่อระยะดั้งเดิมของมันที่เรียกว่า แอล ศูนย์ นะครับ การ ทดสอบก็เริ่มขึ้นไปเรื่อยๆ ด้วยการใส่แรงดึงเข้าไปนะครับ มี step load ทีละนิดทีละนิดนะครับ ค่อยๆเพิ่มแรงดึง ค่อยๆเพิ่มแรงดึง จนถึงมันเกิดรับแรงรับความเค้นจนถึงจุดที่เรียกว่า yield strength อย่างที่เรียนให้ทราบ หลังจากเลยจุดนี้เป็นต้นไป material นะครับ หรือว่าเหล็กก็จะเกิด พฤติกรรมที่เลยจุด elastic มีพฤติกรรม nonlinear แล้วนะครับ มันก็จะ slope มันจะไม่เท่าเดิม slope ก็คือสะท้อนค่า stress ต่อค่า strain Slope ก็จะเปลี่ยนไปนะครับ แล้วมันก็จะเกิดการถูกดึงไปจนจุด ที่รับ เอ่อ strength รับ stress ได้สูงที่สุดที่เราเรียกว่าค่า tensile strength นะครับ และเมื่อเลยจุดนั้นนะครับ มันจะเกิดพฤติกรรมที่เรียกว่า necking necking คือมันจะเกิดการคอดลงนะครับของของตัวเหล็กนะครับ คือขนาดพื้นที่มันจะเล็กลงทำให้ ความสามารถในการรับต่อพื้นที่มันมันมันพอมันสูงจนถึงจุดหนึ่งแล้วมัน drop ลงนะครับพอมัน drop ลง ส่งผลทำให้มันมันจะ out of peak ไปแล้ว แล้วมันก็จะขาดออก การยืดทั้งหมดนะครับ การยืดทั้งหมดต้องเรียนว่าทั้งหมดนะครับ ตั้งแต่แท่งสุดท้ายไปจนถึงแท่งแรกแท่งขวาสุด ไปเริ่มจากจุด จุดแรกสุดนะครับ ก็คือมันไม่เกิดการยืดเลย ไปจนถึงแท่งขวาสุดเนี่ยระยะที่ยืดออกเป็นเท่าไหร่นะครับ ลบด้วยระยะ original หารด้วยระยะ original ไปคิดออกมาเป็นเปอร์เซ็นต์ เรียกว่า elongation เพราะฉะนั้น elongation สะท้อน พฤติกรรม ตามแนวแกน x หรือว่าพฤติกรรมของค่า strain นะครับ สะท้อนว่าถ้ามันสามารถยืดออกได้จน เยอะๆ จนมันยังไม่ขาด มันเรียกว่า elongation สูงนะครับ ในเงื่อนไขของมาตรฐานก็จะมีการกำหนดไว้ครับว่าเกรดเหล็กเป็นเกรด เอส เอส สี่ร้อย เอส เอ็ม ห้าสองศูนย์ เอส เอ็ม ห้าเจ็ดศูนย์ อะไรก็แล้วแต่จะให้ elongation ได้เท่าไหร่ ซึ่งโดยปกติแล้วเหล็กที่กำลังต่ำๆมักจะให้ elongation ที่สูงๆ มันจะเกิด plastic deformation ได้เยอะๆ ductility หรือความเหนียวมันจะเยอะ ส่วนมากๆแล้วนะครับ เหล็กกำลังสูงมันจะเอาไปรับที่ของที่กำลังสูงๆ ไม่ต้องการ ductility ไม่ต้องการความเหนียวเยอะๆ แต่ว่ามันจะมีเหล็กบางกลุ่มที่ต้องการ ductility เยอะและกำลังสูงด้วย แต่ว่ากลุ่มที่เป็นอุตสาหกรรมก่อสร้างเราจะไม่ค่อยเจอ กลุ่มที่เจอเยอะๆ ก็คือกลุ่มที่เป็นอุตสาหกรรมยานยนต์ เราต้องการกำลังที่สูง แต่ว่า ductility ดี เพราะว่า อุตสาหกรรมยานยนต์ เราเอาเหล็ก แล้วเวลาเอาเหล็กไปทำตัวถัง เราจะต้องมีการ เราจะต้องมีการต้องเรียกว่าขึ้นรูปนะครับ ด้วยวิธีการต่างๆ ขึ้นรูปอาจจะเป็นการเอ่อ roll forming หรือว่าเรียกว่าการรีดออกมา ให้มันเป็น shape ตามที่เราต้องการผ่านลูกรีดหลาย ๆ ตัว หรืออาจจะเป็นการกดนะครับ กดนึกภาพมีโมบนล่างแล้วกดมันลง เพื่อให้ได้ฝากระโปรงรถยนต์ที่มันมีการดัดตามที่เราต้องการ อันนี้เขาเรียก hard stamping นะครับ การทำ stamping การทำ hard stamping พวกนี้มันต้องการเหล็กที่มีความเหนียวเยอะๆนะครับ ต้องการ elongation เยอะๆ เพราะไม่ฉะนั้นแล้วหลังจากที่มันกดพับขึ้นรูปลงไป กดขึ้นรูปไปเนี่ย ตรงบริเวณที่เกิดที่ที่มันเกิดการกดเนี่ย ที่มันเปลี่ยนทิศทางเสียรูปไปเนี่ย มันจะเกิดการแตกเกิด fracture ได้ง่ายนะครับ ก็หวังว่าจะอธิบายได้นะครับ เลยไปจากคำว่า elongation เพราะฉะนั้นนะครับ elongation สะท้อนเอ่อ plastic deformation นะครับในช่วงในช่วงตั้งแต่เริ่มต้นเลยตั้งแต่ตั้งแต่เอ่อ elastic strain ไปจนถึง plastic strain ไปจน strain สุดท้ายเลยนะครับ ทั้งหมดเลยนะครับสำหรับค่า elongation ในทางปฏิบัติมีค่าที่ทดสอบออกมากำหนดไว้ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ถ้าเกิดเหล็กสามารถดึงออกมาแล้วได้ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ผ่านจบแล้วแค่นั้นเองนะครับ เหล็ก เอส ดี สามสิบ กับ เอส ดี สี่สิบ ช่วงที่เป็น elastic ความชันกราฟเท่ากันหรือไม่นะครับสำหรับเหล็กเกรด เอส ดี สามสิบ เอส ดี สี่สิบ อันนี้ต้องเรียนก่อนนะครับว่ามันเป็นลักษณะที่สะท้อนสะท้อนเหล็กข้ออ้อย S ก็คือ steel D ก็คือ deform เป็น deform bar หรือว่าเหล็กข้ออ้อย สี่สิบ สามสิบ ด้านท้ายสะท้อนกำลังรับแรงดึงนะครับ คูณร้อยเข้าไปในหน่วยกิโลกรัมต่อตารางเซนติเมตร ที่เราคุ้นเคยก็คือ เค เอส ซี นะครับ ทีนี้พอเวลาเราเปลี่ยนออกมาเป็นเหล็กกลุ่มที่เป็นเหล็กรูปพรรณรีดร้อนหรือว่าเหล็กแผ่นเนี่ย มันจะไม่ใช่เกรด เอส ดี สามสิบ เอส ดี สี่สิบ แล้วมันจะเป็น เอส เอส สี่ร้อย เอส เอ็ม เอ่อ สี่เก้าศูนย์ เอส เอ็ม ห้าเจ็ดศูนย์ อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับ สิ่งหนึ่งที่มันเหมือนกันก็คือค่า slope ในช่วง elastic ที่เราเรียกว่า Young modulus หรือว่า elastic modulus คือค่าอัตราส่วนระหว่าง stress ต่อ strain นะครับ ค่านี้มันเรียกได้ว่าแทบไม่ได้มีความแตกต่างระหว่างเกรดที่แตกต่างกันเลยนะครับ ทั้งนี้ elastic modulus เนี่ยมันสะท้อนเอ่อสิ่งที่พวกเราเรียกกันนิยามกันว่ามันคือ stiffness ของวัสดุ stiffness ก็คือความสามารถในการต้านทานการเสียรูปคำว่าต้านทานการเสียรูปแปลว่าเราใส่แรงใช่ไหมครับ เราต้องใส่แรงเยอะเพื่อต้านทานไม่ให้มันเกิดการเสียรูปขึ้นหนึ่งหน่วยนะครับ เราใส่แรงไปเท่าไหร่หรืออีกในหนึ่งอีกภาษาหนึ่งคือเราต้องใช้แรงเท่าไหร่ถึงจะทำให้มันเกิดการเสียรูปขึ้นหนึ่งหน่วยได้นะครับ โดยหลักๆแล้วค่านี้สำหรับเหล็กนะครับอยู่ที่ประมาณ สอง ล้าน เค เอส ซี ตกศูนย์ไปตัวนึงนะครับ สอง ล้าน เค เอส ซี หรือว่า สองแสน เมกะปาสคาลนะครับของเหล็กทุกเกรด ประเด็นในที่นี้คือสะท้อนว่า เอ้ย นั่นแปลว่าอะไร นั่นแปลว่าเหล็กแต่ละเกรดเนี่ย strength หรือว่าค่ากำลังคลากค่า yield ค่า strength อีกตัวหนึ่งคือ tensile เอส เอส สี่ร้อย เท่ากับ สองสี่ห้า yield เอส เอ็ม สี่เก้าศูนย์ เท่ากับ สามสองศูนย์ yield เอ่อ เท่ากับ สี่ร้อย เอ่อ tensile เท่ากับ สี่เก้าศูนย์ tensile มันสะท้อนว่าเหล็กแต่ละเกรดเนี่ย strength หรือว่ากำลังมันไม่เท่ากัน แต่ stiffness มันเท่ากัน ความสามารถในการต้านทานการเสียรูปมันเท่ากันนะครับ ทีนี้จากตัวค่า stress ต่อ strain เนี่ย เมื่อเอาไป ใส่ equation ง่ายๆนะครับว่า stress ก็คือแรงนะครับแรงดึงแล้วกันนะครับหลักๆเราใช้แรงดึงอยู่แล้วเพราะว่าไม่มีใครทดสอบคูปองแล้วกดเข้าไปถูกไหมครับแรงดึงต่อพื้นที่หน้าตัดนะครับหารด้วยอัตราของการเสียรูปก็คือระยะการเสียรูปต่อระยะเดิมนะครับจัดรูปใหม่เราจะได้ว่าค่า P เท่ากับ อี เอ หารด้วย แอล ศูนย์ แล้วคูณ delta L ซึ่งอาจกล่าวได้ว่าค่า อี เอ ต่อ แอล ศูนย์ เป็นค่าเป็นค่า tensile stiffness พอนึกออกไหมครับว่าทำไมถึงเรียกว่า spring stiffness เพราะว่าถ้าเราเอาเอา equation ของ spring equation มาเรียก Hooke's law ซึ่งเราพอที่จะจัดรูปได้ว่า F เท่ากับ เค เอ็กซ์ นะครับ K ก็คือค่า stiffness ของ spring X ก็คือระยะการเสียรูป เราจะเห็นภาพว่า X ก็คือค่า delta L ก็คือระยะการเสียรูป แต่ว่า K ก็คือค่า อี เอ ส่วน แอล ศูนย์ นั่นเอง หรืออีกนัยหนึ่งคือความสามารถในการต้านทานการเสียรูปของเหล็กแท่งๆ มันก็คือ หนึ่ง elastic modulus สะท้อนตัวเนื้อวัสดุ stiffness ของเนื้อวัสดุ ข้อ สอง ก็คือหน้าตัด section property ซึ่งก็คือค่า A หารด้วยความยาวดั้งเดิมของมันก็คือ แอล ศูนย์ นั่นเองนะครับอ่ะอันนี้อธิบายขยายความออกไปสรุปก็คือตอบคำถามที่ สี่ ช่วงกราฟนี้ elastic ความชันเท่ากันไหมตอบเองได้แล้วนะครับว่าเท่ากันนะครับ ต่อมาครับ เหล็กโครงสร้างรูปพรรณมีกี่ชนิด และอะไรคือ เอส เอส สี่ร้อย และ เอส เอ็ม ห้าสองศูนย์ ผมต้องเรียนก่อนนะครับว่าทางที่ปรึกษาหรือว่าอาจารย์ที่ถามเนี่ยอาจจะนิยามไม่ตรงกับผมก็เป็นไปได้นะครับ แต่ก่อนอื่นต้องต้องถอดความคำว่าเหล็กโครงสร้างรูปพรรณก่อน บางท่านอาจจะอาจจะมีในใจว่าอ๋อมันคือเหล็กรูปพรรณรีดร้อนนะครับ แต่จริงๆแล้วเหล็กรูปพรรณเนี่ยคำว่าเหล็กคือ steel นะครับ โครงสร้างคือ structural นะครับ รูปพรรณแปลว่า section นะครับ หรืออีกนัยหนึ่งคือคำถามนี้คือว่า structural steel section มีกี่ชนิดโอเคนะครับ structural steel section มีกี่ชนิด ไปดูกันครับว่ามันมีกี่ชนิดนะครับ อันดับแรกก่อนนะครับ แบ่งด้วยตัวเนื้อวัสดุ เนื่องมาจากว่าประเทศไทยเนี่ยเรา follow มาตรฐานญี่ปุ่นเป็นหลักในแง่ของวัตถุวัสดุนะครับการกำกับนะครับเกรดของวัสดุก็เลยกำกับตามมาตรฐาน เจ ไอ เอส Standard อ้างอิง เจ ไอ เอส Japanese Japan Industrial Standard นะครับเขาจะมีเหล็กอยู่ สาม กลุ่มหลักๆ กลุ่มแรกเรียกว่า Steel Structure กลุ่มที่ สอง เรียกว่า Steel Marine หรือ เอส เอ็ม กลุ่มที่ สาม เรียกว่า Steel New นะครับ เป็น New for Building Structure นะครับ Steel Structure เนี่ยแต่เดิมนะครับ ญี่ปุ่นก็จะใช้ Bolt Joint อยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้น เอส เอส สะท้อนเหล็กโครงสร้างที่ใช้ Bolt Joint เป็นหลัก เอส เอ็ม เนื่องมาจากว่า อุตสาหกรรมในประเทศญี่ปุ่นต่อมามีการพัฒนาด้านอุตสาหกรรมที่เรียกว่า ship building ต่อเรือเพิ่มขึ้นนะครับ การต่อเรือก็ไม่ได้ใช้โบลต์ มัก จำเป็นอยู่แล้วครับไม่ได้มักก็คือจะต้องต่อด้วยการเชื่อม เพราะฉะนั้น เอส เอ็ม ก็เลยถูกคิดค้นขึ้นมาเพื่อที่จะ secure เรื่อง weldability หรือว่าความสามารถในการเชื่อม ซึ่งมันก็จะมีตัวแปรที่เกี่ยวข้องกับองค์ประกอบทางเคมีในเนื้อวัสดุ ซึ่งประกอบไปด้วยการ control ค่าคาร์บอน ซิลิคอน ซัลเฟอร์ ฟอสฟอรัส แมงกานีส อะไรแบบนี้เป็นต้น แล้วก็อาจจะมีค่าตัวแปรบางตัวที่เรียกว่า carbon equivalent อะไรออกมาว่าค่าจะต้องไม่เกินค่านี้ถึงจะผ่านเกณฑ์ว่า เอส เอ็ม เพราะว่าการผ่าการไม่ผ่าน carbon equivalent มากเกินไป ปริมาณคาร์บอนอย่างเดียวมากเกินไป ซิลิคอนมากเกินไป อาจจะส่งผลทำให้การเชื่อมมันติดได้ยาก นะครับ และต่อมาก็มีการพัฒนาเหล็กเกรดใหม่ขึ้นมาอีก เพราะว่าตัว Marine Grade เนี่ยมันก็ไม่ได้สะท้อนความเหนียวสำหรับ Building Structure ที่ต้องการ และบางครั้ง Building Structure ก็อาจจะไม่อยากได้ Weldability ตามที่ เอส เอ็ม เขาต้องการ ก็เลยมีการสเปคตัว เอส เอ็น Grade ขึ้นมา ซึ่งบ้านเราไม่มีนะครับ ต่อมาคือเอเห็นแล้วนะครับ เอส เอส กับ เอส เอ็ม คืออะไร ตัวเลข สาม หลักที่ตามมานะครับ สะท้อน tensile strength ไม่ใช่ yield นะครับ ไม่ใช่ yield strength เป็น tensile strength ของเหล็กในหน่วยเมกะปาสคาลนะครับ ซึ่งถ้าเกิดเราเอามาตรฐานของไทยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นมอกหนึ่งสองสองเจ็ด ซึ่งเรียกว่ามาตรฐานเหล็กรูปพรรณรีดร้อนนะครับ มาลองเทียบเคียงกับมาตรฐานญี่ปุ่น เจ ไอ เอส จี สามหนึ่งศูนย์หนึ่ง สามหนึ่งศูนย์หก นะครับ สามหนึ่งศูนย์หก ก็จะอัปเกรดขึ้นมานะครับไปจนสู่ สามหนึ่งสามหก สามหนึ่งสามหก ก็จะอัปเกรดเพราะว่ามันมีเรื่องของแผ่นดินไหวที่เพิ่มเติมขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นการพัฒนาเหล็กก็จะเติบโตขึ้นนะครับ ตามอีเวนท์ที่มันเกิดขึ้นในประเทศญี่ปุ่น แล้วก็ไปลองไปเอ่อเรียกว่า equate นะครับ จับให้มันอยู่ในกล่องเดียวกันกับ British Standard แล้วก็ เอ เอส ที เอ็ม Standard แล้วก็พอที่จะเห็นภาพว่าทั้ง เอส เอส และ เอส เอ็ม มันอาจจะไปอยู่กลุ่ม อย่างเช่น เอส เอส สี่ร้อย นะครับ ก็จะไปอยู่กลุ่ม เอ สามสิบหก ตาม เอ เอส ที เอ็ม แล้วก็ในส่วนของ เอส เอ็ม สี่เก้าศูนย์ ก็อาจจะไปอยู่ในกลุ่มที่เรียกว่า เอ ห้าเจ็ดสอง นะครับ หรือว่า เอ เก้าเก้าสอง เป็นต้นนะครับ ตามมาตรฐาน เอ เอส ที เอ็ม ทีนี้เราไม่ได้สนใจ เอ เอส ที เอ็ม นะครับ เราสนใจเฉพาะมาตรฐานไทยนะครับ แล้วก็เทียบเคียงกับมาตรฐานญี่ปุ่น ก็อยากจะอธิบายเพิ่มเติมนิดหน่อยเกี่ยวกับ เอส เอ็น Grade นะครับ เอส เอ็น Grade เนี่ยมันมีตัวเลข หลังตัวเลขนะครับ ก็จะมีตัวอักษรอีกหนึ่งตัวกำกับนะครับ เป็นเกรด A เกรด B แล้วก็เกรด C ถ้าเกิดมองภาพเนี่ยเราเรามักจะนึกว่า A ย่อมดีกว่า B ย่อมดีกว่า C ถูกไหมครับ แต่ว่าในทางการกำหนดมาตรฐานแล้วเนี่ย การกำหนดมาตรฐานมักจะกำหนดให้ A เป็นเกรดที่ต่ำกว่า B และ B เป็นเกรดที่ต่ำกว่า C และถ้ามีอะไรที่ต้องการให้ดีกว่า C ก็จะเป็น สี่เก้าศูนย์ เกรด เกรด D เป็นต้นนะครับ ดังนั้นแล้วถ้าเกิดเรามองภาพนะครับ เรามองภาพดูเนี่ยเราจะเห็นภาพว่าสำหรับเหล็กที่เป็นกลุ่มที่เป็น filler beam สีฟ้าฟ้ากลุ่มพวกนี้ก็จะเป็นเกรด A นะครับ กลุ่มที่เป็น moment frame ที่เข้าไปเชื่อมต่อกับตัวคอลัมน์นะครับ ก็จะเป็นกลุ่มที่เป็นเกรด B แล้วก็ไดอะแฟรมเล็กๆ ที่เป็นจุดต่อก็จะเป็นเกรด C เป็นต้นนะครับ ซึ่งการ secure หรือว่า property ที่ต้องการก็จะ ลดหย่อน เรียกว่าตึงเพิ่มขึ้นตาม เอ บี ซี ที่เพิ่มขึ้นตามไปด้วยนะครับ คร่าวๆประมาณนี้ เพราะฉะนั้นถ้าตอบคำถามนี้นะครับ เหล็กโครงสร้างรูปพรรณมีกี่ชนิดยังไม่ได้ตอบนะครับ เอส เอส สี่ร้อย เอส เอ็ม ห้าสองศูนย์ ตอบแล้ว เอส เอส คือ Steel Structure เอส เอ็ม คือเอ่อ Steel Marine นะครับ หลักๆ เอส เอส เชื่อมแล้วมันอาจจะต้อง ควบคุมอะไรเยอะหน่อย ไม่ค่อยเชื่อมแล้วมันอาจจะมีความเสี่ยงทำให้ไม่ติด เอส เอ็ม มันมันไม่มีความเสี่ยงแล้วที่จะไม่ติด ส่วน ห้าสองศูนย์ สี่ร้อย ก็คือค่า tensile strength นะครับ แต่ในส่วนว่าเหล็กรูปพรรณในงานก่อสร้างที่ใช้ในบ้านเรามีกี่ประเภทมีอะไรบ้าง ขอไล่อย่างนี้นะครับ หนึ่งก็คือเหล็กโครงสร้างรูปพรรณรีดร้อน คำว่ารูปพรรณรีดร้อนคือทำให้มันเป็น shape นะครับ ให้มันเป็น section ในขณะที่มันยังร้อนอยู่นะครับ ก็คือเอาเหล็กแท่งๆนะครับไปไป ผ่าน เตาอบนะครับ อบให้มันร้อน แล้วเราก็รีดรีดก็คือทำให้มันได้รูปร่างรูปทรงตามที่เราต้องการในขณะที่มันยังแดงๆอยู่ จนมันกลายเป็น section อันนี้เรียกว่าเหล็กรูปพรรณเหล็กโครงสร้างรูปพรรณรีดร้อน หรือว่า hot roll section ซึ่งมันก็จะมีอยู่ ห้า ประเภทนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเหล็ก H beam เหล็กเหล็ก I beam เหล็กฉาก เหล็กลูกตัว T หรือว่าเหล็กรางน้ำนะครับ ต่อมาก็จะเป็นเหล็กที่เรียกว่าเหล็กรูปพรรณขึ้นรูปเย็น คำว่าขึ้นรูปแปลว่าภาษาอังกฤษจะใช้คำว่า form นะครับ ไม่ใช่ cold roll นะครับ roll คือการคือการรีดนะครับ roll คือการรีด รีดขึ้นรูปเย็น รีดขึ้นรูปเย็น มักจะสะท้อนการลดความหนาของแผ่น เช่นจาก หนึ่งมิลลิเมตรไปเหลือ ศูนย์จุดห้า มิลลิเมตร กลุ่มนี้เรียกว่าเหล็กรีดเย็น เพราะการรีดร้อนออกมาเป็นแผ่น มันรีดบางมากไม่ได้ รีดบางมากๆ แล้วมันจะเกิด wave รีดบางมากๆ แล้วมันจะเกิดความไม่สมบูรณ์เกิด loss ที่เขาเรียกว่า yield loss ในการผลิต เยอะ เขาก็เลยรีดให้มาความหนา ประมาณหนึ่งนะครับ แล้วก็ค่อยบี้ให้มันแบนลงด้วยกระบวนการทางกลที่อุณหภูมิห้อง เราเรียกมันว่าการรีดเย็น แต่สำหรับขึ้นรูปเย็นคือความหนามันคงที่แล้วนะครับ แล้วมาพับให้เป็นเหล็กฉาก พับให้เป็นเหล็กรางน้ำ พับให้เป็นเหล็กรางน้ำแล้วมี rib พับให้เป็นเหล็กรูปตัว Z พับให้เป็นเหล็กรูปตัว Z แล้วมี rib แล้วก็พับให้เป็นเหล็กรูปตัว U เป็นต้น กลุ่มพวกนี้เรียกว่าเหล็กรูปประพันธ์ขึ้นรูปเย็น เป็นมอกบังคับ มาตรฐานมอกคือ หนึ่งสองสองแปด ต่อมามีเหล็กโครงสร้างรูปประพันธ์กลวง ปัจจุบันเรียกว่าท่อเหล็กกล้าคาร์บอนนะครับ ในสมัยก่อนเรียกว่าเหล็กโครงสร้างรูปประพันธ์กลวง อ้างอิง เอ เอส ที เอ็ม ก็จะใช้เหล็กรูปประพันธ์กลวงสำหรับงานโครงสร้างนะครับ ก็คือเรียกตัวย่อว่า เอช เอส เอส นะครับ ถ้าเกิดเราไปเปิด เอ ไอ เอส ซี Standard เราจะเห็นตัวย่อ เอช เอส เอส เยอะมากสะท้อนท่อเหล็ก สำหรับงานโครงสร้าง และสุดท้ายก็คือเหล็กโครงสร้างรูปประพันธ์ประกอบนะครับ ประกอบก็มักจะประกอบด้วยการเชื่อม บางครั้งก็อาจจะเรียกว่าเหล็กเหล็กโครงสร้างรูปประพันธ์เชื่อมประกอบนะครับ ทั้งนี้อยากจะให้เห็นว่าเวลาเขาแปลตัวอักษรเนี่ย section คือแปลว่ารูปประพันธ์ทำออกมาแล้วมีรูปประพันธ์สันฐานทำออกมาเป็นขนาดมิติที่อยู่ในตารางเหล็กเขาเรียกว่า section steel อันนี้รู้อยู่แล้ว structural คือโครงสร้าง และที่เหลือคือคำขยายไม่ว่าจะเป็น hot roll cold form hollow แล้วก็ build up นะครับ ก็อธิบายไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับ